สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ 13 มิถุนายน <laughs> หันหน้าหันหลังนั่งอยู่ คนเดินมาข้างหลังมองไม่เห็น เห็นค่ะทุกคน ถ้าเขาเดินกี้ก็เห็นอยู่ข้างหลัง คืองี้ วันนี้วันที่ 13 ค่ะทุกคน 13 มิถุนายน 2566 นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องที่กี้จะคุยวันนี้ มันจะต้องคุยพรุ่งนี้ มันต้องคุยพรุ่งนี้ให้ตรงวัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวหน้าปกใส่เป็นวันที่ตรงวันไปแล้วกันนะคะ แล้วก็รายละเอียดใส่ให้ตรงวันไปแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีกี้ก็ไม่สามารถจะ control ตัวเองให้มาให้มันตรงได้ในทุกๆวันได้แบบเป๊ะๆนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็ <laughs> คือบางทีงานมันเลื่อนไม่ได้อะมันก็ต้องทำงานอะประมาณนี้นะคะ คืองี้ค่ะทุกคนจะบอกงี้ว่า สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยกี้จะยกให้เป็น เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ที่ โพสามต้นนะคะ โพสามต้นเป็นจุดที่ พระองค์ท่านเนี่ยทรงกลับมาตีกองกำลังเล็กๆที่มีไอ้เจ้าสุกี้เป็นตัวร้าย คอยรีดนาทานเน้นชาวไทยชาวสยามของเราชาวอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ เอาสมบัติไปให้พวกอังวะนะคะ ได้ข่าวว่ามันเป็นคนมอญนะ แต่สุดท้ายมันก็ตายอ่ะ โดนฆ่าตายนะคะบางคนบอกว่าพระเจ้าตากฆ่าบางคนบอกคุณบุญมาพญาสุศรีหนาถวังหน้าน้องชายรัชกาลที่1เป็นคนฆ่า <laughs> ก็แล้วแต่ละกันค่ะใครจะเชื่อตามกระแสไหนนะคะกี้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนอะแต่ว่าในมุมนึงตอนแรกอะกี้มีความเชื่อว่าพระเจ้าตากน่าจะเป็นคนฆ่ามันด้วยตัวเองแต่บางกระแสเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่คุณบุญมาเป็นคนฆ่านะคะแล้วมันก็ หลังๆก็เริ่มมีทำละครออกมาใช่ไหมคะเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว คือเอาจริงนะขนาดคนทำละครเนี่ยเขาก็ยังเชื่อไปในทิศทางที่ต่างกันเลยทุกคนลองไปดูดิว่าสมมติว่าละครทำออกมาในแต่ละช่วงแต่ละช่วงมันก็จะมีบางจุดที่คนที่ตีความผู้กำกับอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เขาจะ นำเสนอละครออกมาอีกแง่มุมหนึ่งนะคะแต่เอาเป็นว่าสุกี้มันตายแล้วกันสมน้ำหน้ามันนะคะประมาณนี้คืออย่างนี้ค่ะทุกคนเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันล่วงเลยยาวนานมาจนถึงวันที่14มิถุนายนปี2310ย้อนไป200เท่าไหร่ปีนี้ปี2566ใช่ไหมย้อนไปกี่ปีเนี่ย256 ปีย้อนไปหลังจากที่เราเสียกรุงไปแล้วนะคะพระเจ้าตากเนี่ยกลับมาฆ่าสุกี้ที่บริเวณค่ายโพสามต้นนะคะก่อนจะมาโพสามต้นอยู่ที่วัดบางเดื่อก่อนกองเรือจอดซุ่มไว้ตรงนั้นก่อนนะคะแล้วก็มาที่โพสามต้น พอฆ่าสุกี้เสร็จทำอะไรเสร็จประกาศเอกราชที่ตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ มีคนมาบอกว่าพระเจ้าเอกทัตเนี่ยสวรรคตก็เลยนำพระบรมศพมาทำพิธีแต่เพียงง่ายๆที่บริเวณตรงจุดนั้น หลังจากนั้นก็เดินทางเข้ามาในจุดที่กี้กำลังนั่งอยู่ตรงนี้คือพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาพระองค์ท่านประทับค้างแรมอยู่ที่นี่คืนหนึ่งนะคะจุดไหนรู้ไหม ข้างหลังพระที่นั่งบรรยงรัตนาถตรงจุดนู้นค่ะทุกคน บริเวณตรงจุดข้างหลังบรรยงรัตนาถจะมีเนินดินอยู่ปัจจุบันนี้ไปก็ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะแทบจะดูไม่รู้ละไม่รู้ว่ามันเป็นเนินดินหรือว่าเป็นเนินอะไรกันแน่นะคะเพราะว่ารากฐานก็ไม่มีข้างหลังพระที่นั่งบรรยงอ่ะมีพระที่นั่งทรงปืนพระองค์ท่านประทับค้างแรมที่นี่จนเกิดเหตุการณ์เล่าเป็นตำนานให้พวกเราได้ยินได้ฟังกันว่ากษัตริย์ของอยุธยามาทรงเข้าฝันบอกพระเจ้าตากในขณะนั้นว่าให้ไปหาดินแดนที่อื่นอยู่เถอะอย่าให้มาอยู่ที่นี่เลยคือที่นี่มันไม่เหลือดีแล้วอะค่ะแล้วเป็นดินแดนของผู้แพ้นึกภาพใช่ไหมคะก็ไม่เหมาะที่จะมาสร้างราชธานีใหม่ด้วยแต่ด้วยเหตุผลนะเอาจริงนะคะว่าถ้า พระยาตากเนี่ยหรือพระเจ้าตากท่านทรงมองด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริงอะท่านเข้ามาดูเนี่ยท่านก็รู้แล้วว่ามันไม่ไหวจะเคลียร์นะคะกรุงศรีอยุธยาใหญ่มาก คนไม่มีแล้วตายตั้งเท่าไหร่เกณฑ์ไปเป็นไพร่พลที่เกณฑ์ไปเป็นเชลยพม่าอีกตั้งเท่าไหร่หนีแตกกระสานสั้นเซนเข้าป่งเข้าป่าไปอีกเท่าไหร่คนมันน้อยอะค่ะคนน่าจะมาพร้อมพระเจ้าตากรอบนั้นถึง 5,000 ไหม ที่กลับมารอบหลังเนี่ยคือออกไปเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 1,000 เกณฑ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงเมืองจันทร์นะคะเสร็จแล้วก็ต่อเรือล่องเรือมาเรื่อยๆทุกคนนึกภาพไหมจนมาถึงค่ายโพสามต้นจัดการเรื่องราวต่างๆที่กี้พูดไปเมื่อสักครู่นี้หมดแล้วใช่ปะประทับค้างแรมที่พระนั่งทรงปืนจนพระมหากษัตริย์อยุธยามาเข้าฝันสุดท้ายท่านก็พอตื่นขึ้นมาท่านก็เล่าให้พวกบรรดา คนสนิทฟังนะคะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ ก็เลยเกิดเป็น เหตุผลว่าท่านก็เลยเลือกกรุงธนบุรีที่ท่านเพิ่งจะผ่านมาเนี่ยนะคะว่าน่าจะเป็นจุดที่คนน้อยเนี่ยสามารถไปอยู่ได้แล้ว control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็เลยเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานีเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ออกจากกรุงศรีอยุธยาไปใช่ไหมคะ แล้วก็ไปอยู่ที่วัดแจ้งก่อนตำหนักเล็กอะค่ะที่กี้เคยพาทุกคนไปลอดเตียงอะนั่นแหละ พระองค์ท่านอยู่ที่นั่นก่อนนะตอนก่อนที่สร้างพระราชวังเดิมที่กรุงธนแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อวันที่28 ธันวาคมวันที่28พฤศจิกายนใช่ไหมใช่เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยววันที่8พฤศจิกาไหม หรือธันวาวะเนี่ยกี้ชอบสับสนน่ะคืออย่างงี้ ท่านประกาศเอกราชที่โพสามต้นเนี่ยวันที่6พฤศจิกาถูกไหม แล้วก็ไปที่พระราชวังเดิม เดี๋ยวนะพฤศจิกาหรือธันวานะกี้ขอโทษจริงๆนะคะคือกี้ไม่อยากให้มันผิดอะแต่ก่อน วันที่29นี่แหละค่ะทุกคนท่านประกาศเอกราช แล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรขึ้นเป็นราชธานีนะคะตั้งชื่อใหม่เป็นกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรกี้ว่าน่าจะเป็นวันที่29พฤศจิกาแหละออกไปจากเนี่ยเพราะวังเดิมใช้เวลาสร้างไม่นานพระองค์สร้างแต่พออยู่ได้ไงนะคะประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยทำไมเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงมันมาเกี่ยวเนื่องกับวันพรุ่งนี้ได้ไงกี้คือกี้อยากเล่าอย่างนี้ว่า พระเจ้าตากเนี่ยท่านทรงพระปรีชามากนะคะทุกคน เก่งอ่ะ คือสังเกตดูการรบของท่านแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยใช้คนน้อยทั้งนั้นเลย คนน้อยมาก คือแบบดูเอาจริงนะถ้าคำนวณดูด้วยแบบถ้าเรามองเข้าไปเนี่ย เราเป็นคนนอกมองเข้าไป เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย แต่พระองค์ท่านทรงเก่ง อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งการที่เป็น คือไม่ได้เติบโตอยู่ในระดับแบบว่าพระบรมวงศาหรือเป็นเรื่องราวต่างๆ ที่บางกระแสบอกว่าท่านเป็นโอรสลับของพระเจ้าอยู่หัวรมโกศถึงจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่ากี้ไม่รู้นะแต่ท่านมีเชื้อสายจีนแน่ๆแหละแต่สิ่งที่กี้รู้คือท่านอยู่รอบนอกอยู่นอกวัง คุกคีกับคนนอกเสมอ เพราะนั้นท่านจะมีความรู้รอบตัวดี แล้วก็เก่งในเรื่องของการรบ ใช้วิธีการที่แบบถึงตัวเองจะเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำแต่ก็สามารถเอาชัยเหนือศัตรูได้ ไม่ว่าจะเป็นการรบบนหลังม้าที่พานก จนเกิดวันทหารม้าใช่ไหมวันที่ 4 มกรานั่นแหละประมาณนี้วีรกรรมไม่สูญเสียไพร่พลเลยสักคนเดียว ทีนี้กลยุทธ์ที่ใช้ในวันที่ 14 คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ย้อนกลับไป 265 ปี 256 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พระองค์ท่านน่ะเข้าตีเมืองจันทร์หลายรอบมาก หลายคนที่ดูละครหนึ่งด้าวฟ้าเดียว คุณอ้ำเล่นพระเจ้าตากใช่ปะฉากที่เข้าตีเมืองจันทร์น่ะคือถ้าคุณดูสละสลวยและเอาความฮึกเหิมมากี้ว่าได้ คุณอ้ำแกเล่นดีมากจริงๆนะคะ กี้ชื่นชมเอานิ้วไปประมาณสักพันนิ้วเลยประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าให้ดูเวอร์ชั่นแบบค่อนข้างจริงจังหน่อยกี้แนะนำให้ไปดูเวอร์ชั่นพี่นกฉัตรชัย เราจะได้รู้ว่าตอนที่พระเจ้าตากเข้าตีเมืองจันทร์เนี่ยท่านเสียไพร่พลไปไม่น้อย ทุกคนยอมตายเพื่อพระองค์ท่าน และเกิดยุทธวิธีในการทุบหม้อข้าวตัวเอง คือพูดง่ายคือสู้ไม่ชนะสักทีเอาไงดีต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้สูงที่สุดเลยนะคะทุกคน คือถ้าสมัยนี้พระเจ้าตากมาเกิดสมัยนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เรียกเป็นอะไรนะที่เขาชอบเรียกกันอะ อะไรนะโค้ชอะไรเงี้ยประมาณนี้ไม่หรอกเทียบกันไม่ได้ค่ะพระองค์ท่านอยู่เหนือสิ่งนั้นขึ้นไปอีกนะคะ คือบอกกับคนที่อยู่ในค่ายว่าเข้าตีเมืองจันทร์ไม่สำเร็จสักทีทำไงดี กินข้าว กินข้าวเสร็จมื้อสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกง ต่อยหม้อนะคะ ให้แตกให้หมดอาหารทิ้งให้หมด หมายจะเข้าไปกินที่เมืองจันทร์พูดง่ายคือเอาจริงว่าสร้างกำลังใจให้ทหารว่าเฮ้ยถ้ามึงรบไม่ชนะมึงอดตายนะยังไงมึงก็ตายอยู่ดี ถอยไปให้ถอยก็ไม่ได้มันต้องเดินหน้าใช่ไหมคะเลยเกิดเป็นวีรกรรมที่พูดถึงแล้วก็เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงการทุบหม้อข้าวตัวเองเนี่ยพูดถึงใครพระเจ้าตากมีองค์เดียวเท่านั้นไม่มีใครเหมือนท่านนะคะ และท่านก็ทำได้สำเร็จ คนก็น้อยกว่าทางเมืองจันทร์ด้วยนะตอนนั้นน่ะแล้วเมืองจันทร์กำแพงสูงโคตรนะคะประมาณนี้ก็ชนะศึก คือวันที่ 14เนี่ยคือวางแผนกลยุทธ์ทุบหม้อข้าวใช่ไหมคะเสร็จแล้วกินอาหารทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเข้าตีคืนนั้นแหละ แล้วก็เอาชัยเหนือจันทบูรนะคะหรือจันทบุรีในทุกวันนี้ในวันที่ 15 คือเช้าวันที่ 15 เพราะฉะนั้นวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านยึดเมืองจันทบูรได้ นี่คือเหตุผลที่กี้พยายามจะคุยเรื่องราวที่มาในวันนี้ แต่ขอโทษนะคะที่ต้องมาอัดวันที่ 13 มันบางทีมันก็มาไม่ได้ตรงวันจริงๆอ่ะกี้ก็พยายามจะสลับทุกอย่างให้มันมาได้นะคะ แต่ว่าในเมื่อไม่ได้ก็เอาให้ใกล้เคียงที่สุด แล้วจะลงรายละเอียดให้ เดี๋ยวกี้จะลงให้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะ กี้ไม่น่าคือจริงๆอ่ะคือด้วยความที่คนเราเวลาเราทำเรื่องราวต่างๆ จนเราคิดว่าเราทำมากแล้วเนี่ยบางครั้งเราจะประมาท เนี่ยจริงๆกี้ไม่กล้าพูดออกไปนะว่าท่านปราบดาเนี่ยกรุงธนเนี่ยวันไหน จริงๆกี้ว่าน่าจะเป็นพฤศจิ ไม่พฤศจิก็ธันวานี่แหละ29เนี่ยเพราะว่ากี้ไปพระราชวังเดิมตอนช่วงที่เขาเปิดให้เข้า เดี๋ยวนะกี้ไปพระราชวังเดิมเดือนอะไรวะเฮ้ยธันวา ใช่ท่านปราบดาภิเษกเนี่ย28ธันวานะแล้วก็ตั้งกรุงธนบุรีขึ้นธันวาเพราะว่ากู้กรุงวันที่6พฤศจิกาแล้วถ้าเกิดไปสถาปนาปลายเดือนพฤศจิกามันจะดูไวเกินสร้างวังไวเกินเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นนั่นแหละสถาปนาขึ้นเป็นวันที่29 28 29ธันวานี่แหละปี 2310 ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่คือเรื่องราวที่กี้มาในวันนี้นะคะนี่แหละ ตั้งแต่วันนั้นที่พระเจ้าตากทรงมาที่นี่นะคะจนถึงวันนี้อยุธยาก็ยังอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> อย่างที่บอกค่ะว่าคือตรงนี้เขาคงไม่ทำให้มันดีไปกว่านี้หรอกถ้าจะทำใหม่นะคะต้องไปทำในพื้นที่ใหม่แล้วสร้างให้เหมือน เพราะที่นี่มันเป็นดินแดนแห่งนครประวัติศาสตร์เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ รัชกาลที่5ท่านก็ทรงบอกแล้วท่านทรงตรัสไว้แล้วนะคะว่าห้ามซื้อขายห้ามครอบครอง ใครคุณจะกล้ามาขุดเหรอที่เนี้ยกล้าไหมล่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เป็นดินแดนแห่งนครศักดิ์สิทธิ์และที่นี่เป็นโบราณสถานเป็นจุดที่ยูเนสโกเขายกเป็นมรดกโลกเพราะนั้นจะทำอะไรอย่างใจมันไม่ได้นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมมันถึงจะเหลือแบบนี้นะคะกี้ว่าเหลือแบบนี้ก็อาจจะดีซะอีกนะคะเราจะได้มีข้อมูลมีความรู้มาศึกษาหาข้อมูลกันสนุกจะตายทุกคนลองเปลี่ยนแนวมาเดินเถอะเชื่อกี้เหอะออกกำลังกายด้วยนะคะทุกคนคะพระที่นั่งวิหารสมเด็จกี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวถ้ากี้ไลฟ์ได้กี้จะไลฟ์นะอันนี้เป็นการอัดวิดีโอนะคะภาพจะได้ชัดลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะอย่างที่บอกวันนี้พูดวันนี้แต่พูดถึงเรื่องเหตุการณ์พรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ทุบหม้อข้าวหม้อแกงวันที่พระเจ้าตากจะเข้าตีเมืองจันทบูรและเอาชัยได้ในวันที่15ตอนเช้าโอเคค่ะ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะคือกี้นับถือพระองค์ท่านจริงๆนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ